ครับขึ้นโบสถ์เลยนะครับเข้าโบสถ์ เชิญครับ เชิญคุณพี่จิรพงศ์นะครับ เข้าเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าก่อนเข้าเนี่ยเดี๋ยวคุณพี่จิรพงศ์พ่อปราบจะได้นำประกอบพิธีครับ เอายืนตรงนี้ก่อน เพราะว่านะโมเอามองกล้อง
อาเปิดกองยาว
ครับ ญาติพี่น้องนะครับก็ เมื่อพ่อนาคได้มีกุศลศรัทธาที่จะ บวชเป็นปฐมฤกษ์ของโบสถ์แล้วนะครับต่างก็
พนมมือว่าตามชัดถ้อยชัดคำ อุกาสะ การุญยัง อลปะ กัตตวา ติสรเน นะสห ศีลานิ เททโนพันเต มะยังพันเต
โอ้ นาเอา
มามาเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวจะเรียกตามลำดับชื่อนะ เรียกตามลำดับชื่อสามแถวสามแถว นางสุบันนางสุบันทางนี้ นางสุบันคนที่หนึ่ง ก็จะย่อส่วนเพราะว่าเวลา ถือดอกไม้ธูปเทียนด้วย นะอ่ะว่าตาม
ครับในส่วนของท่านเจ้าภาพ
แม่กลับเรือบัน ระวังจับแม่ด้วยจับแม่ด้วย
ครับโอกาสนี้พิธีการตัดหวายลูกนิมิตเสร็จสิ้นแล้ว ครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ